ปัญหาหนึ่งนะครับที่เราจะพบกันในการใช้งานแอปพลิเคชันนั่นก็คือแอปพลิเคชันมีการอัปเดตแล้วเราไม่สามารถอัปเดตได้ เรามาลองรับชมกันนะครับว่าเกิดจากอะไร วันนี้นะครับผมจะลองมาทดสอบนะครับมาดูปัญหาเลยนะครับว่าการอัปเดตไม่ได้นั้นเกิดเนื่องจากอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองอัปเดตแอปพลิเคชัน LINE ดูนะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแถบมืดๆดำๆแบบนี้นะครับ แล้วดูผลต่อไปนะครับ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นคือ ไม่สามารถดาวน์โหลดรายการนะครับ โปรดลองอีกครั้งในภายหลังนะครับ ซึ่งเราอาจจะกดลองอีกครั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ นี่นะครับ ลองกดดูแล้วนะครับ ก็ขึ้นเหมือนเดิมอีกครั้งครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นสุดท้ายเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับ ก็คือเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถามว่าเราจะสามารถใช้งานได้อย่างไรนะครับ ปัญหาตรงนี้นะครับ มีวิธีแก้ก็คือให้เรานะครับไปที่ตัวนี้เลยนะครับ ไปที่ App Store เลยนะครับ เราไปเลยนะครับ เมื่อไปที่ App Store แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปค้นหาตัวแอปพลิเคชัน Line นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Line ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับแล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะเข้าหาแอปไหนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมขอยกตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Line นะครับ ซึ่งจากรูปตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันเป็นรูปก้อนเมฆใช่ไหมครับ เราก็คลิกเลยครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการประมวลผลแล้วก็จะบอกว่าต้องการดาวน์โหลดเวอร์ชันเก่าของแอปนี้หรือไม่นะครับ ปัจจุบันนะครับนี่นะครับเวอร์ชันปัจจุบันต้องใช้กับ ios 13.0 นะครับหรือรุ่นที่ใหม่กว่านะครับ ที่ตรงนี้นะครับที่ผมไม่สามารถโหลดได้ในเบื้องต้น เพราะว่าเครื่องนี้ต่ำกว่า 13 นั่นเองนะครับ เพราะว่า iPhone ที่ผมใช้ตรงนี้นะครับเป็นรุ่น 6 นั่นเองนะครับ iPhone 6 นะครับซึ่งเวอร์ชันจะต่ำกว่านะครับ ดังนั้นเราก็เลือกที่จะโหลดในเวอร์ชันที่ต่ำกว่านั่นเองนะครับอ่ะโอเค เราเลือกดาวน์โหลดครับ นี่นะครับ พอเราเข้าตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถนะครับดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าระบบตรงนี้นะครับจะระบุว่าให้เราใช้เวอร์ชันที่ต่ำกว่านั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็รอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ จากตรงนี้นะครับบางคนนะครับอาจจะไปดูในส่วนของประวัติซื้อนะครับ สมัครรับที่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเงินนะครับที่เงินไม่ถึงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เรามักจะเจอกันนะครับ ครับก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมากดเปิดเลยนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เป็นอันว่าเราก็สามารถดาวน์โหลดนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีการอัปเดตใหม่ได้นะครับในเวอร์ชั่นที่เก่ากว่านั่นเองนะครับนี่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ